โอ้รับตัด
อย่างนี้อย่างนี้ทำยังไงกี่วันแล้วเนี่ยเป็นสองวันแล้วเนาะ
เป็นประมาณสองวันแล้วค่ะ
อ๋อ
เมื่อวานกับวันนี้
อืมที่นี่ไม่มีไฟฟ้าใช้เลย
ตอนแรกก็ไฟพม่าก็มีไง
อืม
ตอนนี้มันดัดเอาไว้ก็ทำยาก
อ๋อ ไฟไทยใช่ไหมที่ตัดไปเนี่ย
ค่ะใช่ค่ะ
ปกติเนี่ยที่เนี่ยทางโรงพยาบาลนะจะมีเครื่องผลิตออกซิเจนเองโดยอาศัยไฟจากฝั่งฝั่งไทยเราเนี่ยผลิตผลิตออกซิเจนตอนนี้โดนตัดไฟไปปั๊บออกซิเจนที่นี้ทำงานไม่ได้สามารถผลิตออกซิเจนได้
ท่านหน่อยว่า
ว่า
ตอนเนี้ย ที่พญาตองจูตองคืนเราใช้ชีวิตยังไงครับ
เอาเทียน
เอาเทียน
ค่ะ
แล้วแล้วทำกับข้าวอ่ะหุงข้าวทำไง
ไอ้ทานพี่ใช้ทาน
ใช้ถ่าน
ค่ะ
แล้วตอนนี้ถ่านราคาได้ได้ข่าวว่าถ่านราคาแพงขึ้นจริงครับ
ตอนแรกก็เขาขายอยู่สองร้อยตอนนี้เกือบสามร้อยแล้ว
เกือบสามร้อยแล้ว
ค่ะ
ครับแล้วเด็กๆล่ะครับ
บางทีเขาเคยอยู่สบายสบายใช่ป่ะเวลาไม่มีไฟเขาก็บ่น
เขาก็บ่นนะ
แม่นอนไม่หลับอย่างนี้เขาพูดอย่างนี้
ไม่ได้ดูทีวีไม่ได้
ไม่ได้ดูไม่มีอะไรเลยลำบาก
ลูกค้ากล้าซื้อครับ
ส่วนใหญ่
แต่ว่าพ่อค้าไม่กล้าขาย
ส่วนใหญ่ทุกคนนะอยากได้นะคนส่วนใหญ่
อยากได้ครับส่วนมากเขาก็ไปใช้เล็กๆน้อยๆครับตามที่ตามบ้านที่เขาไม่มีไฟอ่ะ
ครับ แต่เรายังไงเราก็ไม่กล้า
ผมก็ไม่กล้าขาย
อืม
นี่เขาก็อยากได้เหลือแผงเพียบเลย แต่ไม่กล้าให้แผงขอห้ามขายแผงผมก็ขายแต่ตัว
ครับ
ไอ้ละอาดู แต่อยาก
รู้
ขายได้แต่ที่ชาร์จ
ครับลุงอยากอยากซื้อไปใช้ที่ข้างข้างใน
มาเวจีลาเนี่ยเวจีลาใช่ไหมไปโตโมลาเนี่ย
เขาอยากได้
มาไทยพีพีเอสอะมา
เออ
ช่างช่างอะไร
จริงๆอยากได้เนาะมันมืดใช่ไหมตอนคืน
นี่ต้องไม่ใช่
อืม ลุงบอกว่ามืด
ไม่มีไฟใช้
อาทีนี้ไอสภาพคนมาซื้อของเป็นไงบ้างครับ
ก็ไม่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ ครับแต่ธรรมดาเยอะกว่านี้ครับ
ครับ
คนเดินเต็มกันไปหมดครับช่วงนี้ไม่ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับ
แล้วคนที่มาซื้อของตอนเนี้ยเท่าที่เราสังเกตหิ้วของกลับไปเยอะเหมือนเมื่อก่อนนะครับ
ไม่ครับไม่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ
คิดว่าสาเหตุเนื่องจากอะไรไม่รู้
ก็น่าจะโดนตัดไฟครับ ตู้เย็นทำงานไม่ได้ซื้อไปก็ไม่มีตู้แช่อย่างนี้ครับ
อืม ก็ทำให้เขาซื้อของน้อยลงนะ
ครับ
เพราะของที่นี่ส่วนใหญ่ที่มาขายที่เขามาซื้อเป็นของจะจะพวกไหนครับ
พวกไก่พวกหมูครับ
อืม
ไก่หมู
ครับ อันนี้ก็เป็นเป็นผลกระทบจากการตัดไฟ
ครับ
ครับถามหน่อยว่า
ว่า
ตอนเนี้ย ที่พญาตองจูตองคืนเราใช้ชีวิตยังไงครับ
เอาเทียน
เอาเทียน
ค่ะ
แล้วแล้วทำกับข้าวอ่ะหุงข้าวทำไง
ไอ้ถ่านที่ใช้ถ่าน
ใช้ถ่าน
ค่ะ
แล้วตอนนี้ถ่านราคาได้ได้ข่าวว่าถ่านราคาแพงขึ้นจริงครับ
ตอนแรกก็เขาขายอยู่สองร้อยตอนนี้เกือบสามร้อยแล้ว
เกือบสามร้อยแล้ว
ค่ะ
ครับ แล้วเด็กๆล่ะครับ
ไม่ไม่ถึงอะไรคะ
ไม่ถึงเด็กนักเรียนเด็กที่ต้องเรียนหนังสือ
อ่า
ต้องคืนทำยังไง เวลาลูกต้อง
อ๋อบางทีเขาเคยอยู่สบายสบายใช่ป่ะ
อืม
เวลาไม่มีไฟเขาก็บ่น
เขาก็บ่นนะ
แม่นอนไม่หลับอย่างนี้อย่างนี้เขาพูดอย่างนี้
อืม ไม่ได้ดูทีวีไม่ได้
ค่ะไม่ได้ดูไม่มีอะไรเลย
อืม
ลำบาก
ครับลำบาก แล้วโรงพยาบาลล่ะครับ
โรงพยาบาลโรงพยาบาลพม่าไม่มีไฟพี่
ไม่มีไฟ
ไม่มี
ครับ
ไม่มีไฟ
อืมครับ
ค่ะ
ได้ข่าวว่าน้ำมันตอนนี้ราคาแพงแล้วก็ขาดตลาดแล้ว
แพงก็หมดแล้วเขาปิด
อืม
บางบางเจ้าเขาก็ปิด
ครับ
ค่ะ
แล้วเราทำยังไงคนที่มีรถ
บางเราก็เติมเต็มมอเตอร์ไซค์ไว้มี
อืม
มีเพราะมอเตอร์ไซค์
ครับ
ค่ะ
ไอ้จริง ๆ การปิดไฟครั้งเนี้ยมันทำให้เราเดือดร้อนยังไง
เดือดร้อนเดือดร้อน
ถ้าเป็นไปได้อยากให้ทาง
อยาก
ไทย
อยากให้ทางไทยเปิดให้อะ
ครับ
ค่ะ
เพราะคนที่แล้วแล้วคนจีนข้างล่างเป็นไงบ้างครับช่วงนี้
คนจีนพี่เขามีไฟของเขานะ
อืม
เขาซื้อไว้อันใหญ่ๆอะ
อืม
ใหญ่กว่าบ้านเราอีก
อืม
เขาซื้อไว้คนจีนเนี่ยนะ
ครับ
แต่เขามีเขามีจริง
อืม
แต่ว่าของของเขา
ครับ
ค่ะเขาซื้อไว้
ก็แสดงว่าก็แสดงว่าตอนเนี้ยคนจีนไม่ได้เดือดร้อน
คนจีนไม่เดือดร้อนส่วนมากก็ชาวบ้านเดือดร้อนค่ะ
อืม
ค่ะ
โอเค
ชาวชาวบ้านเดือดร้อนมาก
อืม
ว่าสงสารลูกอ่ะ
ครับ
เขาไปโรงเรียนนะบางทีเขากลับมาแม่ทำไมเขาตัดไฟทำไมเนี่ยเราก็อธิบายให้เขาฟังว่า เออไม่เขาตัดนะนายกสั่งให้ตัดใช่ไหม
ครับ
ใช่ค่ะ เราลำบากจริงๆถ้าเป็นไปได้ให้อยากให้เปิดให้นะ